พี่สมนะครับ ถึงอยู่บ้านชัยพรครับอำเภอบึงกาฬจังหวัดหนองคายของเฮานะครับ เพราะว่าพี่สมนี่เอาปุ๋ยดอกคูณมาใส่ ก็ถือว่าปริมาณการไหลของยางปัจจุบันเนี่ย
การไหลมันก็ไหลปกติ ก็บ่ถึงว่าครับไหลแบบไหลจนๆแบบว่ามันก็ไหลแบบปกติของมันนี่แหละ
ครับ ครับ
แต่ว่ามันหันย่อยโดดแน่
หน่อยโดน
ทำเวลาเพราะว่าหันเท่าสิหยอดปุ๊บก็บ่ได้ต้องทำเวลา
ครับ
ทำใจว่าต่อไปต้องทาหยอด
<laughs>
<laughs> มันย่อยโดน
มันใหญ่โดนเนาะโอ้
ถ้ากบมันแห้งนี่กี่ใบมองอันนี้กบมันแห้งบ่ได้เพราะมันมาดนี่ มันก็ย่อยซ้ำนี่แหละ ถือว่ามันบ่ได้แห้งนี่
ครับครับครับ
มันก็ย่อยซ้ำนี่
โอ้นะครับอันนี้อยู่ในถ้วยนี่จักมีดครับ
นี่ได้ถ้วยนี่บ่
ครับ
สาม
3 มีดโอ้ น่าดีใจน้ำเนาะเต็มหนาเลยเนาะยางเต็มหนาเอาพอเบิ่งต้นที่สองนี่รู้สึกว่าไอ้ถ้วยยางนี่สีใหญ่ก็เก่าเป็นหยังคือเปลี่ยนถ้วยใหญ่ครับ
มันกกใหญ่เดี๋ยวมันออกหลาย
มันออกหลายตะกี้เคยเป็นจังซี่บ่
บ่
บ่เคยเป็นมันบ่
แต่ใส่ปุ๋ยมานี่แหละ
อ๋อนะครับ โอเคครับ เห็นจังซี่
คือออกไปเรื่อยของมันนี่แหละ
เห็นจังซี่นี่
นี่แหละ3 มีดเลยนี่
ในถ้วยนี่3 มีดนะครับถ้วย
ในถ้วยจัมโบ้ ในถ้วยจัมโบ้นี่3 มีดเลยซึ่งสั้นแหละ
ครับ จากบ่ายสองนี่ก็สัวสิแล้วก็ประมาณจักทุ่มกว่าพี่
ส่วนสิได้หยอดกดกับประมาณ 3-4 ทุ่ม
โอ้
ส่วนเพิ่นสิเศร้าแต่ป่านนั้นกกเศร้ากับเศร้ากกบ่เศร้ากับก็ยังมีหั่นนะ
ครับ
แต่ว่าเขาก็ต้องหยอดเพราะว่าฝนมันสิมา
ครับ
เพราะฝนมันมีเฮาหูจักเวลาฝนมาเด้
ครับ
เวลาฝนมันสิมาเวลาเท่านั้นเท่านี้นะ นี่นะมันสิบ่แบบไหลดิ่งดอกมันสิค่อยซึมมันก็สิไปของเพิ่น
ครับ โอ้ สำนี่แหละที่ปริมาณดิ โอเคนะครับเวลาบ่ายสองนะครับ
มันสิซึม แบบซึมไปเรื่อยๆแต่ว่าคันได้ไหลก็เพิ่นสิไหลไปตลอดได้บัดนี่
บ่เคยพอมาครับเป็นแบบนี้
บ่
อ๋อ
มันบ่ไหลเร็วดอกแต่ว่ามันก็สิไหลไปเรื่อยๆของมัน
ครับผม
คันมันปุ๋ยเคมีมันสิแบบ ห่วยทบมีดน้ำบ่ทันมันได้ปุ๋ยเคมี
อ๋อ
แต่เคยใส่มา
ครับครับครับ
มีปีนี้แหละใส่ชีวภาพนี่
ครับ
ตั้งแต่เปิดจีดมาเล่นเคมีมาตลอด แต่ว่าเคมีสิบ่เป็นแบบนี้
อ๋อ ครับ
เฮาดึงมีดน้ำสิบ่ทันมันสิ แล่นออกก้อนมีดพุ่นนะ
แต่ว่าหางเหมือนเร็ว
แต่ว่ามันหันหยุดเร็ว
หยุดเร็วเนาะหยุดเร็วเนาะ
แต่ว่าเพิ่นนี่สิไปเรื่อยๆของเพิ่น
ไปเรื่อยๆเนาะโอ้ดอกคูณนี่เนาะไปเรื่อยๆเนาะ
ตั้งแต่บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยอันนี้มากก็ได้14 สอบบัดใส่แล้วได้21 สอบ
ระยะเวลาโดนมาเลยครับ จาก 14
10 กว่ามื้อ จาก14 สอบเป็น21
อีเบสสอบในรอบ10ก็มือนี่นะ
ในรอบ10 กว่ามื้อบาทนี้มาขายชุดที่2เนี่ยได้800 กว่าโล
แต่เราเลิกจากปกตินี่
จากอัน21 สอบมันมาขายอีกรอบนึงได้800 กว่าโล
โอ้นะครับ
จากเคยได้500 กว่า
ครับ
มาเป็น800 กว่า
จากระยะเวลาประมาณ20มื้อ
เออ
โอ้ ครับ เยี่ยมเลยครับ เยี่ยมเลย โอ้ ดีใจนำ
มันก็บ่ออกเร็วดอก มันก็ออกไปของมันเรื่อยๆ แต่ว่ามันออกดน
ครับ
มันย่อยดน ว่าง่ายไป
ครับผม
เออ บ่ย่อยเร็ว แต่ว่ามันหันย่อยดน แต่ว่าก็ออกซ้ำกัน
ครับ
กับกลางคืน กลางเว็นนี่ กรีดกลางเว็นออกซ้ำกันกับกลางคืน
ครับ
บ่ต้องอดหลับอดนอนยาก คันว่าพุ่น
แม่น
กกยางมันแห้งได๋
ครับ
อันที่เฮาอดหลับอดนอนย้อนกกยางมันบ่แห้ง
ครับ แสดงว่าปุ๋ยนี่ก็มีส่วนได้หลายเนาะ ปกตินี่ถ้าแม่นอย่างอื่นมันก็จะกรีดออกยากกว่ากันนะเนาะ
โอ้ย ก็บ่เว้าแล้วเนาะ
ครับผม ความเข้มข้นของยางนี่เป็นไงครับ เปอร์เซ็นต์ของยาง
ปุ๋ยตัวนี้นี่บ่ทันได้เคยขายน้ำยางนะ เสียบ่ฮู้จักว่าเปอร์เซ็นต์เท่าใด แต่ว่าตามเบิ่งแล้วมันออกอยู่ แต่ว่ามันออกขุ่น
ออกขุ่นนี่คือดีคือบ่ดี
ออกขุ่นมันก็ดีกว่าออกใสอะเนาะ อ๋อ ออกใสยางบ่หนักเด้
ครับ
มันมีแต่น้ำ แต่ว่าเพิ่นนี่ออก มันออกขุ่น
จากประสบการณ์ที่เฮาเคยกรีดยางมาเนาะ
ตามที่ประสบการณ์เคยเฮ็ดมา
ครับ ครับ
บ่คือปุ๋ยยี่ห้ออื่น
อ๋อ
คือดอกคูณนี่เป็นเว้าว่าก็สิว่าย่อง มันก็บ่แม่นย่องดอก คือเฮาก็เว้าไปตามความจริงเนาะ
ครับ ครับ ครับ
คือมันออกอยู่หั่นออกขุ่น แต่ว่าก็บ่ออกเร็ว แต่ว่าก็ย่อยไปของเพิ่นไปจังซี่
อ๋อ
แต่ว่าอันนี้ซั่วสิได้หยอดก็ประมาณ 3-4 ทุ่มพุ้นเด้นี่
จากบ่าย 2
จากบ่าย 2 นี่แหละ <laughs> บ่แม่นสิเซาง่ายๆเด้นี่ เพิ่นสิไปเรื่อยๆของเพิ่นว่าถ้าไป
ครับ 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 เปลือกเป็นอะไรครับพี่
ฮะ เปลือกควาย
เปลือกควาย
มันนิ่มดี เออ มันกรีดนิ่ม กรีดง่าย มันสิบ่แบบดังโคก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 เด้เพิ่นนี่มันสิจ่อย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 ไปเลย
ครับ
มันซุ่ม คิดว่าหน้ามันซุ่มซ้ำนี่ หน้ามันแห้งแล้วมันสิซ้ำไหน
<laughs>
คือดอกเท่านั้น
ครับ
แล้วก็ปุ๋ยนี่ก็บ่แม่นโฆษณา แล้วก็บ่ได้อัน ผู้มานี่ก็บ่ได้จ้างว่าให้เว้าจังซั่นจังซี่เด้ คือคันมันแห้งมันสิย่อยคักกว่านี้
ครับ
อะนะ บ่ได้สินจ้างรางวัลหยังดอก แต่ว่าคันสิว่าโฆษณาซอยก็บ่แม่น คือเฮาเว้าไปตามความจริงเนาะ
ครับผม
คือหน้ามันซุ่มมันก็ย่อยซ้ำนี่ แล้วหญ้ามันแห้งมันสิย่อยซ้ำใด
ครับ
แล้วกกหน้าตายมันขึ้น แล้วกกมันหน้าบ่ตาย มันบ่ออกมันสิไปไส คือเอาแค่นั้น ผู้เชื่อก็เชื่อ ผู้บ่เชื่อก็แล้วแต่ บ่คือบ่ได้บังคับนะ
ครับ ครับ
ผู้ใดเชื่อก็ซื้อไปซื้อ ไปซื้อมาใส่
ครับ
ผู้บ่เชื่อก็เบิ่งซะก่อน สิเอาให้เบิ่งดอกเงินหั่น
<laughs>